สวัสดีครับ Blow Your Mind นะครับ วันนี้ก็เป็น EP แรกนะฮะ วันนี้จะพาคุณแม่ไปกินกาแฟเจ้าอร่อยนะครับ กาแฟร้านนี้เขามี signature ด้วยนะ เขาเป็นกาแฟที่ใส่เนื้อผลไม้บางอย่างเข้าไป เป็นเมนู signature ของเขานะ เดี๋ยวไปรอติดตามกันดีกว่าว่า มันจะเป็นแบบไหนนะ โอเค ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะครับ ร้านนี้อยู่ใกล้ๆนี่เองอ่ะ อยู่ข้างหลังหมู่บ้านนี่เอง เข้าไปในซอยนะครับมันเป็นหลังหมู่บ้านมันเป็นซอยใช่ไหมแล้วมันก็จะไปทะลุกับถนนหลัก นี่มากับคุณแม่นะฮะ นี่คุณแม่เป็นคนโอเค เดี๋ยวไปดูถึงหน้าร้านแล้วเดี๋ยวจะถ่ายหน้าร้านให้ดู และนี่คือวิวระหว่างทางนะฮะ <laughs> โอ้โห เราอยู่กับธรรมชาตินะ ตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วด้วยอ่ะ โอ้นี่มีโกฟุตบอลด้วยเห็นไหม บรรยากาศดีเนาะทุกคน แต่มันรกไปนิดนึง ตัวร้านตั้งอยู่ในซอยกันตนานะครับผม อยู่ในหน้าหมู่บ้านพฤกษานะครับ เดี๋ยวเราจะใกล้ถึงแล้ว อ้าว รถติด
ไม่อยากเรียน
อ๋อ รถเลี้ยว อ๋อ แต่ว่าเขาอาจจะเข้าตรงหมู่บ้านพฤกษาเหมือนกันก็ได้ ไปซื้อกาแฟเหมือนเราอ่ะ
อันนี้ป่ะ
เปิดมืดเลยอ่ะ ใช่ใช่นี่บ้านพฤกษา บ้านพฤกษา โอเค พอเลี้ยวเข้ามาแล้วร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ
จากตรงนี้ก็ได้เหรอ
เออเนี่ยแม่จอดนี้ก็ได้ โอเค เห็นตรง surf ไหมทุกคน นั่นแหละร้านคาเฟ่ของเรา โอ้ย ฝนตก ฝนตกหนักมาก ถึงแล้วครับ ชื่อร้าน soulmecafe นะครับผม Beach Vibes Coffee House นะครับ นี่มี Instagram ด้วยเห็นปะ Instagram Facebook นี่อันนี้เป็นฉากหน้าร้านนะ อันนี้คุณแม่ <laughs> ป่ะ เราจะเข้าไปในร้านกัน ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาซื้อกาแฟครับผม ให้พี่อยากให้แนะนำตัว
ค่ะ
signature ให้หน่อยอะครับ
signature ของที่ร้านจะเป็นโซ Tropical in Black ค่ะ เราจะใช้น้ำส้มเสาวรสแล้วก็น้ำมะม่วงเค้กแล้ว on top ด้วยเอสเปรสโซ่ช็อต
อ๋อ อ๋อ โอเคแต่ว่าอย่างนั้นรสมันก็จะเปรี้ยวๆใช่ไหมฮะ
มีความเปรี้ยวหวานจากน้ำผลไม้ค่ะ แล้วก็จะมีความเปรี้ยวจากเม็ดเสาวรสเพราะเราจะใส่เสาวรสสดลงไปด้วย
อ๋อ โอ้โอ้
ลองค่ะต้องลอง
เฮ้ยตอนแรกจะมาเอา cocoa นะเนี่ย <laughs> แต่ว่าพี่ present มาแม่จะเอาตัวไหน แม่จะกิน cocoa หรือแม่จะกิน tropical
ไม่เอาโกโก้
แม่จะเอา cocoa เนาะ
ได้
คือใช่ คืออย่างนี้ทุกคนมันจะมีตัวเมนูนี้เดี๋ยวผมขอทานเมนูให้หน่อย ตัวเนี่ยโซโคโค่เนี่ยผมอะกินอยู่ตลอดเลย เพราะว่ามันเป็นโซโคโค่เป็นกาแฟยังไงครับพี่
เป็นน้ำมะพร้าวค่ะน้ำมะพร้าวน้ำหอม
เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอม
แล้วก็ top ด้วยเอสเปรสโซ่
ใช่ ก็คือจะมีแค่ตัวเอสเปรสโซ่กับน้ำมะพร้าวเลยสดๆเลยครับ กินแล้วแบบสดชื่นมากเลย แต่ว่าทีนี้เพิ่งรู้ว่ามันมีโซ Tropical in Black ด้วย
โอท็อปน่าจะไม่เหมือนใครเนาะไม่มีใคร
เนื้อจะไม่เหมือนใครใช่ไหมเอางี้ละกัน
ใช่
งั้นผมเอา โซท็อปแล้วก็คุณแม่เอาโซโคโค่
ได้ค่ะ
โอเค ตามนี้ครับพี่โอเคแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเป็นไง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับทุกคน นะ หน้าในร้าน คือตอนนี้ด้วยสถานการณ์อ่ะเราไม่สามารถทานในร้านได้ปกติที่เขาจะ เราจะทานในร้านได้นะแต่ว่าตอนนี้เนาะ เราก็ต้องซื้อกลับบ้าน take home ไปก่อน แต่ดูดิ มี serve มีแบบ ชาร์ตของกลิ่นด้วย aroma chart อย่างเงี้ย สวยมากเลย นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่ง คุณแม่อยู่ บรรยากาศดีมากเลยนะครับเนี่ยขนาดใช้กล้องหน้าถ่ายยังดูแบบดูแสงดูสวยดูอะไรอย่างนี้เลยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปรอกาแฟกันนี่กำลังทำโซ tropical แล้วนะครับ โซ tropical เป็นเสาวรสกับอะไรนะพี่
เสาวรสน้ำมะม่วงน้ำส้มค่ะ
อ๋อโอเครวมแบบพวกผลไม้เปรี้ยวหวานเนาะเสาวรสน้ำมะม่วงน้ำส้ม
เหมือนเป็นผลไม้ในเขตบ้านเราแบบ tropical
เนาะใช่ไหมเป็นสมชื่อเลยอะ tropical เนาะผลไม้เขตร้อน มันก็จะเป็นผลไม้พวกแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะผลไม้ฮาวายฮาวายประมาณนี้เนาะ
feel ทะเลต้องแบบประมาณ
เนาะใช่ แล้วทุเรียนอย่างเงี้ย <laughs> ทุเรียนเนี่ย
จริงๆในชาร์ตมีนะมันจะมีแบบ
จริงป่ะ
พวกโคโค่ อะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ พวกนี้จะอยู่ในกลิ่นกาแฟเหมือนกันถ้าเกิดมันก็จะมีพวกผลไม้โซ
อ่า
tropical ที่มันมีในกาแฟคุกกี้อะไร
อ๋อแบบพวกกาแฟผลไม้ใช่ไหมฮะ
แต่ช่วงนี้ไม่มีเค้ก
เนี่ยเป็นชาร์ตนะทุกคนนี้ผมเคยแบบมาถ่ายรูปเอาไว้เลยอะคือมันครบถ้วนมากอ่ะแล้วเขาแบ่งแบบ
ใช่ค่ะ
แบ่งได้ละเอียดอ่ะเห็นภาพชัดเจน
กาแฟไม่เป็น
มาแล้ว ชื่อเมนูอะไรนะพี่ So Tropical โอเค
โซ tropical อินนะ
เราก็จะต้องเอาตัวเอสเปรสโซ่ top ลงไปปี๊ดโอ้โห ดูดิทุกคน น่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินมากเลย แต่ขออนุญาตเดี๋ยวจะไปกินบนรถนะ <laughs> ไม่อยากถอดแมสตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินบนรถรอโซโคโค่ก่อน นะ มาแล้วครับโซโคโค่นี่ไงนี่คือน้ำมะพร้าวอ่อนแล้วนี่คือเอสเปรสโซ่แล้วเราก็จะ โอ้ สุดยอด อันนี้สดชื่นจริงๆ กินเมนูนี้ตลอด <laughs> ปกติกินเมนูนี้ตลอดวันนี้ได้ลอง tropical แล้วเอาอันนี้ให้คุณแม่ เรียบร้อยนะฮะโซ tropical แล้วก็โซโคโค่เดี๋ยวไปกินกัน ได้มาแล้วครับ ฝนตกหนักมากไม่รู้เสียงฝนมันจะเข้าหรือเปล่า ของแม่ก็ได้แล้ว แต่ว่าของแม่อยู่ที่ล็อกนะ พี่เขาแนะนำว่าให้ดูแบบไล่ layer ก็คือดูจากข้างล่างแล้วไล่ขึ้นมาจนถึงเนื้อกาแฟ อ่ะ มาดูกันว่าจะเป็นไง อืม อืม เออว่ะ อืม เพิ่งเคยกิน นึกถึง เมนูค็อกเทลเมนูหนึ่ง piña colada ใครเคยกินบ้าง piña colada คือมันจะแบบมีความ ผลไม้ไทยแบบไม่ใช่ผลไม้ไทยผลไม้เขตร้อนอ่ะเอออย่างที่พี่เขาบอกจริงๆเป็นแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็พอมีกลิ่นกาแฟเข้าไปอ่ะกลิ่นกาแฟมันไม่ทำให้ผลไม้อ่ะเฝื่อนหรือผลไม้ก็ไม่ทำให้กาแฟเฝื่อนเลยคือมันเข้ากันได้เลย มันโอเคอ่ะมันโอเคมันถือว่ามันดีมากคราวนี้มาลองกินทีละส่วนบ้างมาลองชิมทีละจุดกันมาชิมตรงสับปะรดก่อน อืม อืม มีเม็ดแบบ ความกรอบๆของเม็ดสับปะรดอะเออมัน crunchy มันทำให้แบบ กินแล้ว เหมือนเรากินซีเรียลเข้าไปด้วยอะ คือไม่ได้แย่นะไม่ใช่หมายถึงว่ากินซีเรียลเราแย่นะหมายถึงว่ากินแล้วมันมีอะไรให้เคี้ยวๆอะกรุบกรุบกรึบกรับกรึบกรับอย่างเงี้ย เพลิดเพลินเพลิดเพลิน ส่วนตรงตัวกาแฟอะสดชื่น เป็น รสกาแฟที่มันกลิ่นมันพอดีมากเลยกลิ่นของตัวกาแฟอ่ะมันอยู่ในจุดที่พอดีไม่แรงเกินไปไม่อ่อนเกินไปไม่จางไม่หนืด พอดีมันพอดีแล้วมาเข้ากับไอ้ตัวเข้ากับตัวสับปะรดตัวน้ำสับปะรดน้ำมะม่วงนะ เปรี้ยวหวาน อมขมเล็กๆแล้วก็กรอบๆเม็ดสับปะรด แล้ว ไม่รู้คิดไปเองว่าแต่เหมือนเม็ดสับปะรดมันแบบมันมีความเค็มนิดนึงคล้ายๆแบบ เม็ดงาอะไรอย่างเงี้ย พอดีอ่ะพอดีเลย ครบรสเลยเป็นเมนูสามรสมะเนี่ยเปรี้ยวเค็มหวาน <laughs> ถือว่าผ่านเมนูนี้ถือว่าให้ผ่านครับอ่ะส่วนอีกเมนูนึงของคุณแม่ อันนี้จะ หวานมัน หวานมันเลย เป็น ความสดชื่นแบบ เหมือน feel เรากินน้ำมะพร้าวอ่อนอ่ะแล้วถูกตัดหวานด้วยกาแฟ มันจะไม่ได้หวานขนาดนั้น มันกำลังพอดี มันกำลังแบบ ละมุนกำลังละมุนพอดี นะ ถ้าถามผมนะระหว่างเสาวรสกับมะพร้าว ให้กินเรื่อยๆกินมะพร้าว แต่ว่าถ้า เอากินแบบเฮ้ยวันนี้วันพิเศษก็จะกินเสาวรสนี่แหละสองแก้วนี้ราคาเท่ากันเลยนะครับ100 บาท แต่ว่า ตัวเครื่องที่ใช้กับตัวกาแฟดีจริง confirm ตัวร้านนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งตัวร้านตั้งอยู่ในซอยกันตนา ซอยกันตนา อำเภอบางใหญ่นะ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ พอถึงถนนกาญจนาภิเษกเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกันตนามาเลย ตัวร้านจะอยู่ที่หน้าหมู่บ้านพฤกษานะครับผมชื่อร้าน soulmecafe นะครับ เดี๋ยวแท็ก IG แท็ก Facebook ไว้ให้นะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังไปซื้อของเข้าบ้านนะที่เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะวันนี้วันซื้อของเข้าบ้าน ฝนตกแรงมากเลย นี่นะฮะเราถึงเวสเกตแล้ว สรุปตอนนี้ก็คืออยู่ในลานจอดรถเซ็นทรัลเวสเกตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ซื้อของเข้าบ้านกันครับ รอวันนี้เหรอ ถึงแล้วนะครับเซ็นทรัลเวสเกต อ๋อวันนี้มีฉีดวัคซีนด้วยครับทุกคน อ๋อแสงสวย เดี๋ยวพาแม่ไปห้องน้ำก่อนนะฮะเพราะว่าแม่ปวดห้องน้ำมาก
ที่ร้าน
Bake a Wish
เบอร์กะลอง
Bake a Wish ใช่ร้านมาการองที่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อมาการองด้วยนะครับผม นะก่อนกลับบ้าน
ตรง
ไม่สิเราต้องไปซื้อก่อนเลย เพราะว่าเราจะลงบันไดเลื่อนทางนู้นเนาะ เออ ก็จะ
นี่เขายังไม่เปิดวันจันทร์ที่ 1
ใช่ใช่ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เปิดวันไหน ห้องน้ำไปทางไหนแม่ห้องน้ำไปทางนู้นเนาะ
นี่ฝั่งนี่ห้องน้ำ
เออ โน่นนู่น โอเค ไปห้องน้ำกัน เราถึง Bake a Wish กันแล้วนะครับ จะมาซื้อมาการองกิน ไปดูมาการองกัน โอเค
แล้วก็จะมีเป็นเซตบล็อกแบบนั้นนะคะใส่กล่องอย่างนั้นนะคะ450 บาท ก็ได้ 20
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นโปร10 แถม1ได้22 ลูก
โอเค เป็นโปร10แถม1ได้22ลูก นี่มาการองทุกคน
พิซซ่าบ็อกค่ะ159 บาทได้15 ชิ้น
อ๋อนี่มีเค้ก
ได้ทุกอันเลยค่ะ
box
ก็จะมีเป็นโปรถ้วยอะค่ะ150 บาทคู่กับ ลอง
อันนี้ใช่ไหม แต่มันเป็นเค้กเนาะอยากกินมาการอง
อันไหน 150 ใช่ถ้าพวกนี้เป็นคัพเค้กเนาะ เป็นเค้กถ้วย
ถ้วยลงมือทำได้ค่ะ
วันแม่
อ๋อโปรวันแม่เนี่ยพาแม่มาพอดีเลย
อยากได้มาการอง
เอามาการองถ้าเดี๋ยวเอามาการองแล้วก็ เดี๋ยวดูขนมก่อน อ่ะเพื่อนๆดูกัน อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะตามนี้เลยอ่านนะอ่านเอานะ วันนี้ผมเอามาการองกี่ชิ้นดีอะแม่มาการองนี่มีโปรอะไรนะพี่ผมลืม
10 แถมหนึ่ง
10 ฟรี 1แม่จะเอา10 ฟรี 1ป่ะหรือจะเอาอะไร
โอ้ยชิ้น25 บาท10 ชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
250ไง
อ๋อแล้วหนูจะเอาไหมละ10 ชิ้นฟรีหนึ่งไปเลยนะ
เอองั้นก็เอาไปเลยสิ milky มาการอง salted caramel ครับ แล้วก็สีชมพูอ่อนอันนี้ครับ ครับผม แล้วก็คาปูชิโน่ครับ ครบพอดี นี่เป็นเมนูเค้กนะเพื่อนๆ ไฟมันกระพริบเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร เรียบร้อยครับ
รับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
แม่เอาอะไรอีกไหม ไม่เอาแล้วเนาะเค้กอะไรแม่ไม่เอาใช่ปะโอเคงั้นเอาแค่นี้ครับเอาแค่มาการองก่อน ค่ะได้แล้วครับ11 ชิ้น เนาะตามเมื่อกี้เลยกล่องสวยมาก แม่ชอบกล่องมาก โอเคไปซื้อของเข้าบ้านกันเราเข้ามาในท็อปกันแล้วนะครับทุกคน คือแอปเปิล
แอปเปิลอะไรวะนั่นอร่อย
แอปเปิลกาล่าอ๋ออันนั้นมันแอปเปิลแจ๊สหรือว่าแอปเปิล Pink Lady ไม่มีอ่ะ มันคงเหมือนเหมือนกันละมั้ง แต่ตั้งชื่อให้มันประหลาดประหลาด เราเจอวัคซีนตลอดเลยอ่ะไปทุกที่ก็มีแต่วัคซีน และนี่ก็คือของที่เราซื้อนะ น้ำสิงเส้นสปาเกตตี้อาหารแมว ต้นหอมต่างๆ cotton bud ด้วย <laughs> ไปได้เวลากลับบ้าน โอเคเราก็กำลังกลับบ้านกันแล้วนะครับผม <laughs> คุณแม่อยู่ข้างหลัง ก็ ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีวันนี้ไม่มีอะไร นะ ได้ของมาก็ค่อนข้างครบจริงๆก็ไม่มั่นใจว่าครบหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ไม่ได้จดมานะฮะ ไม่ครบก็เดี๋ยวออนไลน์เอาแล้วกันเนาะโอเคไปละบ๊ายบายทุกคน อันนี้คือมาการองที่เราซื้อเมื่อกี้นะจะมากินให้ดูก่อนชิ้นหนึ่ง ดูดิ เดี๋ยวนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้ว EP หน้ามีอะไรให้ติดตาม ก็ subscribe กันไว้ กดสั่นกระดิ่งนะ แล้วก็อะไรนะ <laughs> กดไลค์ <laughs> โอเค บ๊ายบาย